วิธีเลือกร่มสวยแข็งแรง แนะนำโดยธนาค้าร่มรวยนะครับโรงงานผลิตร่มนะครับผลิตร่มแฟชั่นร่มสวยร่มน่ารักนะฮะใช้ได้ทุกเพศทุกวัยตัวนี้นะครับเป็นร่มสีพื้นขนาดยี่สิบสี่นิ้ว นะฮะการเลือกร่มสวยนี่ไม่ใช่ว่าสวยอย่างเดียวนะครับต้องให้แข็งแรงและทนทานด้วยนะครับอย่างร่มยี่ห้อธนาค้าร่มรวยรุ่นนี้ขนาดยี่สิบสี่นิ้วแกนกลางหนา โครงเป็นสีดำกันสนิมเป็นอย่างดีนะครับผมสิบก้านนะครับขนาดยี่สิบสี่นิ้วตัวนี้แข็งแรงทนทานนะครับสามารถยืดหยุ่นได้ด้วย นะครับต่อไปนะครับร่มสวยนะครับอีกรุ่นหนึ่งครับเป็นร่มทรงเกาหลีของแบรนด์ธนาค้าร่มรวยนะครับตัวนี้ โลโก้ของแท้ต้องมีธนาค้าร่มรวยที่ด้ามจับนะครับนี่ครับตัวนี้นะครับ เป็นสีชมพูคะสีอย่างดีเลยนะครับตัวนี้ก็ใส่กากเพชรด้วยเห็นไหมครับ สีสันสดใสสวยงามนะครับรุ่นนี้คะสีนะครับวิธีดูว่าความสวยและแข็งแรงเป็นยังไงนะฮะสวยก็คือรูปร่างการสกรีนนะฮะหรือรูปทรงที่ขึ้นมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับหรือการแข็งแรงของเขาก็คือมีโครงก้านครับ ที่หนานะครับ สีดำกันสนิมอย่างดีนะครับพับเก็บง่ายนะฮะ และอีกรุ่นหนึ่งเลยที่ขาดไปไม่ได้นะครับก็ต้องเป็นร่มญี่ปุ่นนะฮะยี่ห้อธนาค้าร่มรวยตัวนี้เป็นสินค้าขายดีนะครับราคาเจ็ดสิบห้าบาทนะครับหนึ่งกล่องมีหนึ่งร้อยคันนะตัวนี้นะผมแนะนำเลยครับตัวนี้ครับ นี่เป็นยังไงครับ ตัวนี้ลายสดใสสวยงามนะครับเห็นไหมครับ คะสีเหมือนกันนะครับตัวนี้หนึ่งกล่องมีหนึ่งร้อยคันนะครับด้านในมี ยู วี นะครับแต่แกนเล็กแต่ตัวนี้ตันนะสังเกตไหมครับโครงก้านร่มจะไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่คุณสมบัติว่าจะให้เล็กหรือใหญ่แต่ถ้าสมมติใหญ่เราก็อย่าทำให้ตันมากเกินไปอาจจะทำให้ถือหนักอย่างตัวเล็กเนี่ยเราก็ต้องทำให้มันตันนะครับเพื่อว่าในการความแข็งแรงของเขานะครับจะได้ไม่หักง่ายพับง่ายนะครับตัวนี้นะครับ สีสันสดใสสวยงามครับเป็นไงครับโรงงานธนาค้าร่มรวยนะครับผลิตร่มใหญ่ที่สุดในประเทศไทยได้แนะนำร่มสวยพับแข็งแรงแล้วนะครับช่องทางการติดต่อของเรานะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง สี่ หก สอง สาม ศูนย์ และ ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า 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 ไลน์แอดของเรา แอท ไซน์ ที ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า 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 นะครับมีสินค้าพร้อมส่งตลอดนะครับและเปิดขายส่งทุกวันนะครับผมธนาคารร่มรวยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ